สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ KANGHOH CHANNEL ทุกท่านนะครับผม ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้พามาชิมของอร่อยนะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ แล้วก็เป็นร้านที่กำลังอยู่ในกระแสในโลกโซเชียลนะครับ ที่โด่งดังนะ หลายๆ คนก็แวะมาทานกันนะครับ ทั้งพี่บอลพาเที่ยวนะครับ ก็เคยแวะมาเนาะ ที่ทำคอนเทนต์ซื้อเนี่ยนะครับ จากร้านนี้แล้วก็ไปฝากภรรยาของเขานะครับผม วันนี้เราก็อยู่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็แวะมาเนี่ยครับ มาถ่ายให้แฟนๆ ชมกันเนาะ กับบรรยากาศของร้านมาม่าฟ้าธานีนะครับผม ตอนนี้โอ้โหฮอตมากนะครับ ร้านเขาเปิดบ่าย 3 เนาะทุกคนเนี่ย ตอนนี้เรามาก่อนนะครับ เรามาบ่าย 2:45 เนี่ย คนก็เริ่มทยอยมาแล้วทุกคนนะฮะ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้ามาแบบเย็นๆ ค่ำๆ เนี่ยคือไม่มีโต๊ะอะครับ ต้องมารอคิวเนาะ เราก็จะมาตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยแหละครับผม เพราะว่าร้านดังๆ ก็ต้องมาตอนเปิดร้านนะครับผม เดี๋ยวก็เข้าไปดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเลย ยังไม่ถึงนะ ร้านเปิดบ่าย 3 นะครับผม บ่าย 3 ถึงตี 1 15 แต่ตอนเนี้ยเรามาก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยคนเริ่มมาสั่งออเดอร์อะไรกันละนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยโอเคนะครับ ตอนนี้เนาะพี่สองเราก็มานั่งในร้านนะ นั่งรอก่อน ถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ย หลังบ่าย 3 นี่คือแบบคนจะหมุนเวียนเข้ามาแน่นกันตลอดเลยนะพี่สองนะ นี่ของเด็ดก็คือนี่เลยครับ นี่เนาะ มันจะเป็นน้ำพริกอย่างเงี้ย ที่เป็นน้ำพริกเผา แล้วก็แบบเป็นตัวเพิ่มสูตรของทางร้านนะครับ แล้วก็เพิ่มรสชาติความแบบความนัวนะ ถ้าใครชอบแซ่บๆ เนี่ยใส่พริกอย่างเงี้ยเข้าไปนี่ อื้อหือ รับรองนะครับ ปากระเบิดแน่นอนเนาะ ตอนนี้เราก็รอเวลานะครับ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาละ นี่นะ บรรยากาศในร้านเนาะ เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่เริ่มทำเลย เขาเพิ่งจัดร้านเสร็จนะครับผม เดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ร้านในกระแสเลยตอนนี้ ก็มาดูราคากันก่อนนะครับผมนะ มาม่าธรรมดาก็ 45 บาทนะครับ เพิ่มเครื่อง 50 เพิ่มเส้น 55 แล้วก็เพิ่มเส้นและเพิ่มเครื่องนะครับ แบบพิเศษเลยก็ 60 บาทนะครับผม นี่เนาะ แล้วก็สามารถเพิ่มพวกท็อปปิ้งอะไรได้ ลูกชิ้นลวกนะครับ หมูสับ ปลาหมึกลวก ผักลวกเนี่ยเนาะ ก็เลือกได้หลายอย่างนะครับผม แล้วก็ตัวมาม่าก็มีสองรสให้เลือก คือต้มยำกุ้งแล้วก็หมูสับนะครับ ก็เลือกเอาได้นะ ตามชอบเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ เมื่อกี้พูดถึงน้ำพริกเนาะ ก็เขาก็จะมีน้ำพริกเนี่ยใส่กระปุกขายนะครับผมเนี่ยนะ กระปุกใหญ่ก็ 140 นะครับ แล้วก็กระปุกเล็ก 90 บาท แต่วันนี้หมดนะครับผม นี่ชั้นวางว่างเปล่านะครับ ปกติเขาจะวางขายไปตรงนี้ ถ้าใครอยากจะเอากลับไปอร่อยต่อที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ซื้อไปได้นะ แต่วันนี้น้ำพริกยังไม่มานะครับ น้ำพริกหมดเนาะ ครับผม เนี่ยนะครับ เรามาถึงเราก็ต้องมาสั่งตรงนี้นะ เนี่ยขนาดร้านยังไม่เปิดนะ ดูออเดอร์มาแล้วนะครับผม ออเดอร์มารอหลายหลายคิวเลยนะครับผม นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาจะใช้ทำมาม่าให้เรานะ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ น้องก็เริ่มทำละ อันนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆ นะครับ แล้วก็มีไข่ด้วยนะ ก็ทำทีเดียวสี่หม้อเลยทุกคนนะครับ ไม่งั้นไม่ทัน เนี่ยก็เริ่มต้มแล้วครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้บ่าย 3 9 นาทีนะครับ ก็เริ่มปรุงเรียบร้อย <laughs> นะครับ คือในหม้อก็จะใส่พริกมาแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครชอบที่เผ็ดมากกว่านี้ก็บนโต๊ะก็จะมีพริกที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้เอาไปเติมเพิ่มได้นะครับผม นี่นะน่ากินมากเลยตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการสั่งนะครับก็ตามนี้เลยเนาะ จะเขียนไว้ตรงหน้าร้านนะครับ ดูพี่ซองดูแป๊บเดียวอ่ะเปิดร้านมาได้10 นาทีเนี่ยคนเต็มร้านเลยดูทุกคน เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆแผนไปให้ดูครับ
ถ้าเราช้ากว่านี้เราไม่ได้กิน
เนี่ย ถ้าเรามาช้ากว่านี้เราไม่ได้กินแล้วนะครับ
ไม่มีโต๊ะด้วย
นี่เต็มเลยทุกคนนะฮะแล้วก็ร้านเขาก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะก็มี โต๊ะประมาณนึง แต่ลูกค้าช่วงนี้แน่นจริงๆนะตามรอยเราคิดว่าตอนนี้วันที่เรามาถ่ายเนี่ยมันเลยจากปีใหม่มาละนึกว่าจะซาไม่ซานะครับผมยังแบบคนเต็มๆอยู่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอของเรานะครับรู้สึกว่าจะเริ่มต้มละเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะได้กินนะจะได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับนี่ บรรยากาศ <laughs> พี่ซองก็หิวแล้วเนี่ยตอนนี้อุ๊ยของเรามาแล้วนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของพี่ซองนี่สั่งอะไรเอ่ย
สั่งเพิ่มพิเศษเครื่อง
พิเศษเครื่อง ใช่ไหมก็สั่งได้นะครับเนี่ยดูสิโอ้ยนี่เนาะแล้วพี่ซองควักขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพริกอยู่
ใช่
จะมีพริกนะครับที่เขาใส่มาแล้วนะ
ใส่มาแล้วมันจะแดงๆหน่อยเนี่ย
ใส่มาแล้วแล้วก็ เนี่ยจะมีแบบปลาหมึกแห้งนะ นี่ที่มันพิเศษนะครับแล้วก็ใส่ไข่หนึ่งฟองเลยนะแล้วก็มี
ไข่
หมูสับอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือ
อันนี้หมูสับ
พิเศษเครื่องคือเพิ่มเครื่องเข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ
50 บาท
55 บาท 50 บาท
50 บาท
50 บาทเนาะแล้วของลุงเล็กเนี่ยดูสิ
คือทั้งเครื่องทั้งเส้น
โอ้โหอลังการนะครับลุงเล็กนี่คือเพิ่มเครื่องและเพิ่มเส้นด้วย
ใช่ดู
ดู <laughs> นี่นะครับก็เป็นมาม่า2 ห่อนะแล้วก็มีเครื่องต่างๆเนี่ยมีลูกชิ้นนะครับผม
สับ
นี่หมูสับนะแล้วก็นี่ปลาหมึกแห้งนะครับแล้วก็เนี่ยจะกินคู่กับผักเนี่ยผักกวางตุ้งพี่ซอง
อร่อยนะ
อร่อยมากแล้วก็เนี่ยมันจะมีให้เรา ตัก แบบผักสดออกมาเนี่ยนะ
หรือจะลวกก็ได้
ในจานละ10 บาทก็สั่งสดได้สั่งลวกได้นะครับผมก็เพิ่ม10 บาทนะครับ นี่ น่ากินมากเลยทุกคน
จะต้องราดน้ำจิ้มนี้อีกหน่อย
นะครับ แล้วก็เนี่ยต้องราดอันนี้นะครับสำหรับคนชอบเผ็ดนะก็ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่นะครับเนี่ยเข้มข้นมาก
ไม่ลง
ลองดูพี่ซองอย่าลงเยอะนะ <laughs> ระวังอร่อยปากลำบากตูดนะครับนี่นะก็
พอ
เพิ่มความเข้มข้นได้แต่ลุงเล็กจะใส่เยอะกว่านี้เพราะลุงเล็กชอบเผ็ดนะครับผมนี่เนาะเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ
หน่อย
เนี่ยมันจะข้นมากทุกคน แล้วก็ นี่ ใส่ประมาณเนี้ย รับรองนะครับ นี่ความอร่อย นี่ นะครับ ดูทุกคน เข้มข้นมากนะครับ แล้วก็มันจะมีถ้าเป็น ต้มยำกุ้งอ่ะเขาก็จะใส่เครื่องปรุงมาด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในนี้เนาะแล้วก็ถ้าเราใส่พริกเข้าไปเนี่ย ความเข้มข้นมากเลย นะอ่ะพี่ซองลองชิมดูสิโอเคไหม
อร่อย
นะเรามากิน บ่อยครั้งมากนะครับ เป็นร้านประจำของเรานะก่อนที่จะเป็นกระแสด้วยซ้ำเนาะตอนนี้เป็นกระแสแล้วเนี่ย คือปกติเมื่อก่อนเนี่ยมา5-6 โมงเราก็ได้กินได้โต๊ะเนาะเดี๋ยวนี้แบบ ถ้ามาค่ำแบบนั้นเนี่ยวันนั้นเราผ่านมาจะกิน โอ้โห คนเต็มหน้าร้านเลยนะครับ เราก็เลย <laughs> วันนี้มาสักแบบ2:45ก่อนร้านเปิด15 นาทีแน่ได้กินนะพี่ซอง โอเคนะ เดี๋ยวก็ ลุงเล็กก็จะชิมของลุงเล็กด้วยนะครับผมนี่ทุกคน โอเคนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเชียงใหม่เนาะลองแวะมาดูนะครับผมเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนิดนึงในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เวลาปิดเปิดก็บ่าย 3ถึงตี 1:15นะครับ ถ้ามาดึกๆอาจจะ คนน้อยหน่อยนะ ลองดูนี่นะฮะ นี่อันนี้ของลุงเล็กนะครับ สุดยอดเลยดูสิโอ้โห นะครับ
จานแน่นอน
อ่ะพี่สองถ่ายให้ลุงเล็กหน่อย ดูสิไม่น่ากินมากนะ แล้วดูสีแล้วดูสีน้ำ ดูสีน้ำทุกคน
ป้า
เหมาะกับคนชอบความแซ่บนะครับนี่
ลุงเล็กตัวดิ
ลองชิม อุ้ยปลาหมึกเนี่ย สุดยอดนะครับ
อร่อยนะ
นะต้องมาลอง นี่เดี๋ยวขอหนึ่งคำดูดิพริกยังติดอยู่ สุดยอดนะครับ เนื้อผักนะ สุดยอดเลยครับ โอเค
อร่อย
เขาจะกินเรื่อยๆ น่า กินอิ่มหรือยังพี่ซอง
แล้ว
กินอิ่มแล้วเนาะ โอ้โห กินอิ่มติดแก้มเลยดูสิ นะครับผม นะ ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เป็นร้านดังในกระแสโซเชียลตอนนี้เนาะ เพราะว่าเนี่ย ตอนนี้บ่าย 3 กว่าเนี่ย คนเต็มร้านนะ ตอนแรกเรามานะ ยังโต๊ะยังว่างๆ ตอนนี้คือเต็ม แล้วยังมีรอคิวอยู่นะครับ รอคิวอยู่อีกสองสามคิวนะ แล้วก็ที่ชื่อมาม่าฟ้าธานีเนี่ย ก็เล่าประวัตินิดนึง เขาเปิดตั้งแต่ 2526 นะ เป็นน้องพี่ซอง 1 ปี <laughs> นะ ก็ 42 ปีแล้วครับ แล้วก็ที่ชื่อมาม่าฟ้าธานี คำว่าฟ้าธานีเมื่อก่อนเขาเปิดอยู่ข้างโรงหนังฟ้าธานี คือโรงหนังใหญ่ในอดีตของเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้ไม่มีละโรงหนัง แต่มาม่ายังอยู่นะครับ ก็เลยใช้ชื่อว่ามาม่าฟ้าธานีนะ แล้วก็เปิดมา 42 ปีตั้งแต่ 2526 นะครับผมนะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว แล้วก็ถ้าแฟนๆ อยากจะตามรอยมาเนาะ ก็
ไหนพิกัด
ร้านอยู่ย่านสันติธรรมนะครับผม ถ้าบอกพิกัดเนี่ยต้องเสิร์ชใน Google แล้วล่ะ บอกว่าเสิร์ชหามาม่าฟ้าธานีนี่แหละ ในพิกัดใน Google มีนะครับ แล้วก็ขับตามมาเลยนะ ก็เปิด 3 โมงเย็น บ่าย 3 ถึงตี 1 15 นาทีนะครับผม ก็มากันได้ตามเวลาที่สะดวกเลยนะครับผม แต่ถ้ามาเย็นๆ ก็น่าจะรอคิวเยอะหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปไหนต่อเนี่ย ก็ฝากติดตามต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย